สวัสดี ไปอินเดียมา2 วัน ไปอา จันตาอโรรา ได้ไปพา โยมทำสมาธิ ได้พาโยมสวดมนต์ ที่เมืองพาราณสี ย้อนยุค ไปเมื่อ 2,500 กว่าปี พระองค์พระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมจักร ที่ เมืองพาราณสี หลวงพ่อเคยได้แสดงธรรมจักร รักษาคำสอนอันนี้ไว้ให้ ญาติโยมทั้งหลายและอนุชนต่อไปข้างหน้า มี ย่อธรรมจักร ว่ายาวกีวันเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตัง ดวาดสากรังยถาพุทธังยานัสนังอวิสุทธังอโหสิ โยมฟังไม่ออก <laughs> แปลว่าตราบใดที่พระองค์ ยังไม่ได้พบญาณทั้งสาม คือสัจจญาณกิจญาณกัตญาณ และ รอบรู้ในอริยสัจสี่ สี่ข้อสี่ข้อนั้นข้อหนึ่งต้องใช้ญาณสามข้อ ทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค พระองค์ตรัสว่าถ้าเรายังไม่รู้เรื่องนี้เมื่อไร เราจะไม่ประกาศตนว่าเป็นพระพุทธเจ้า อาสาหัง ภิกขเวสเดวเกโลเกสมารเกสพรามเก สัสสมณพรามณิยาปชายะสเดวมนุสสายานุตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปจัญญสิง พระองค์ก็จะไม่ เก่งเกินไปกว่า พระสเดวเกโลเกสมารเกทั้งมารทั้งพรหมทั้ง เทวดา หมู่พรหมทั้งหลายทั้งหมดในโลกนี้ที่มีอยู่ เราจะไม่กล่าวว่าเราได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธะ เพราะฉะนั้น ในข้อที่สองถึงบอกว่าอาถาหังภิกขเวสเดโลเก สมาระเกสพรามเกสสมณพรามณิยาปัจจายสเดวมนุสสยานุตรัง สัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปุจจัญญาสิง ยะโต ยะโตจะโขเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุ เราได้พิจารณาอริยสัจธรรมทั้งสี่ประการแล้ว ด้วยญาณสามอาการ12สำเร็จเรียบร้อยแล้ว เราจึงได้กล่าวว่าเราคือสัมมาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งประเสริฐกว่า พราหมณ์มารพรหมเทพทุกอย่าง นั่นประกาศให้ทราบ แต่เราก็ไม่รู้ไปถึงก็ไหว้เอาไหว้เอาแต่หลวงพ่อจะทำให้ท่านทั้งหลายรู้ว่าที่พระองค์ประกาศนั่นคือวิปัสสนา วิปัสสนานั้น ถึงจะพิจารณาอันนี้ได้พลังจิตต้องพอเพียง เมื่อพลังจิตไม่พอเพียงก็สวดไปเท่านั้นก็สวดไป เหมือนนกเหมือนกาก็สวดเรื่อยไปก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่ แต่ถ้าหากว่าพลังจิตเพียงพอแล้วสวดไปได้ไป การที่จะแสดง รอบสามอาการ12ให้ฟังนี่ ก็เริ่มตั้งแต่ที่หลวงพ่อ อธิบายไฮคลาสแล้ว ที่ไฮคลาสนั้นหลวงพ่ออธิบายตอนจบว่ารอบสามอาการ12คืออะไร ถ้าหากว่ายังจำได้ก็ถือว่า ยังดีกว่าจำไม่ได้ จำได้ว่า รอบสามคือ สัจจญาณกิจญาณกตญาณ นี่ฟังมันแล้วก็ ชักจะหนักไปหน่อย สัจจญาณคือเห็นจริงว่าตายจริงๆกระดูกจริงๆไม่ใช่แต่ว่าสักแต่ว่าเห็น แล้วก็เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็ให้เห็นต่อไปก็เรียกว่ากิจญาณ ทำให้ ต่อเนื่องไปกี่ร้อยกี่พันปีก็แล้วแต่ แล้วก็ในที่สุดก็เป็นกตญาณ คือญาณสุดท้ายก็คือ หมดกิเลส เมื่อหมดกิเลสก็ด้วยอริยสัจสี่ เพราะฉะนั้น คนที่ฟังธรรมจักร เราฟังกันเฉยๆ หลวงพ่อว่า ในสุดท้ายหลวงพ่อได้สรุปให้ทุกคนฟังว่า ไอ้ที่หลวงพ่ออธิบายว่ารอบสามอาการ12แล้วผู้ได้สำเร็จญาณรอบสามอาการ12นี่ เปรียบเหมือนกันก็ว่า หลวงพ่อได้ชี้ว่าเขาไม่รู้จักว่าเขาจะซื้อรถอะไรเงินเขามีเยอะ หลวงพ่อก็อธิบายว่าซื้อโรลส์รอยซ์ ซื้อรถเบนซ์ ซื้อรถบีเอ็ม ออกมาคันละ20-30 ล้าน นี่เจรไนมาให้เสร็จ วันที่สองหลวงพ่อก็ไปที่อโรรา หลวงพ่อก็บอกว่าไอ้ที่หลวงพ่อพูดไปนั่นน่ะ บอกว่าให้เลือกซื้อแต่ว่ามันไม่มีเงินจะซื้อหรอก เลือกซื้อว่ารถอะไรมันดีแล้วทีนี้พอไปถึง อาจารย์ต้าหลวงพ่อก็บอกว่า เราต้องหาเงิน ถ้าเราอยากได้รถนี่เราต้องหาเงินถ้าเราหาเงินไม่พอ20 ล้าน30 ล้านแล้วเราก็ไม่สามารถจะซื้อมันได้ ทีนี้วิธีหาเงินนะหลวงพ่อบอกว่าหลวงพ่อจะให้ ญาติโยมทั้งหลายรวยกันให้หมด ก็รวยกันให้หมดมันก็ดีใช่ไหม แล้วทำไงถึงจะรวยได้นึกพุทโธ นึกพุทโธที่หนึ่งก็ได้หนึ่งแล้ว นึกพุทโธที่สองก็ได้สองแล้ว นึกพุทโธที่สามก็ได้สี่แล้ว นึกพุทโธที่สี่ก็ได้แปดแล้ว มันเพิ่มเรื่อย เพราะว่า ไม่มีอะไรที่มันจะมา แกะอารมณ์เราออกได้ ถ้าแล้วลองคิดดูวันยังค่ำคืนยังรุ่งวันยังค่ำคืนยังรุ่ง เราแกะมันไม่ได้เลยมันพอกลงมาเต็มที่ มันพอกเท่าไหร่มันก็หนาขึ้นหนาขึ้นหนาขึ้นเราก็ยิ่งแย่ แต่ทีนี้ ถ้าหากว่านึกพุทโธทีไรก็ที่หนึ่งก็ตามสองที่ก็ตาม ร้อยครั้งก็ตามหลายพันครั้งก็ตาม มันจะกระเทาะอารมณ์อันนี้ออกไป ก็เหลือความเป็นหนึ่ง พอเหลือความเป็นหนึ่งจิตก็เป็นสมาธิ พอจิตเป็นสมาธิจิตก็ผิดพลังจิต อีทีนี้ก็โกยเงินเอาทีนี้โกยแล้ว โกยเอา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  ก็รวยรวยแล้วทีนี้เรื่องอะไร รถโรลส์รอยแค่35 ล้านมันปี้ก็ขี้ประติ๋ว เรามีตั้งพันล้านอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาที่ เรานึกพุทโธเนี่ยอย่าไปคิดว่ามันนึกว่าเปล่าๆเรากระเทาะอารมณ์ ถ้าเราเป็นนึกพุทโธนี่อารมณ์มันก็พอเข้าพอเข้าพอเข้า ตอนเย็นมาหรือตอนค่ำมากลางคืนก่อนนอนหรือตื่นขึ้นมานี่ กระทบอารมณ์สักสี่ห้าพุทโธก็ยังดี ก็เรียกว่า ยังไงเสียเมื่อเราหาเงินล้านไม่ได้เราหาเงินร้อย เงินพันก็ยังดี ยังดีกว่าเราไม่หาไม่ได้เลย หาไม่ได้เลยก็คือไม่ได้นึกพุทโธเลยมันก็หาไม่ได้เลย และทีนี้พวกโยมพอถึงอาจารย์ต้าแล้วพวกโยมก็ อ๋อเป็นอย่างนี้เองนะ พวกโยมทั้งหลายที่ไปก็ตกหนองอ้อ วิธีหาเงินหลวงพ่อบอกเสร็จ วิธีจ่ายเงินหลวงพ่อบอกเสร็จ ถ้าหากว่า เราไม่รู้เรื่องเราไม่ นึกพุทโธไว้ทำไม วันนี้พุทโธพรุ่งนี้พุทโธวันไหนก็พุทโธ มันก็เหมือนกับเงินเรานี่แหละ วันนี้ เราก็ได้ 5,000 วันนี้ก็ได้ 6,000 วันนี้ก็ได้ 8,000 วันนี้ก็ได้ 10,000 วันนี้ก็ได้ 100,000 ถ้ามาได้อย่างนี้มันก็ดีใช่ไหม ก็เหมือนกับว่าเรานึกพุทโธไปนึกพุทโธไป นึกไปมันก็เป็นเหมือนกับเราได้เงินนะ พอได้เงินพอแล้วก็สำเร็จเป็นนางวิสาขาไปพระโยม อุบาสิกาโยมอุบาสกก็เป็นอนาถบิณไป อนาถบิณนี่ก็เศรษฐี เป็นเศรษฐี ตั้งวัดถวายพระพุทธเจ้า สะสมพลังจิตในที่สุดอนาถบิณก็สำเร็จ ก็เรียกว่า จะเป็นนายกก็ได้ นายก ทำสมาธิมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น นายกก็ได้สะสมพลังจิตนายกสะสมพลังจิตมากขึ้นมากขึ้น นายกแต่ก่อนก็มีเงินแค่100-200เดี๋ยวนี้นายกมีเงินตั้งหลายร้อยล้านแล้ว เพราะอะไรเพราะว่า ผลิตพลังจิตให้มัน ไปเก็บไว้ที่จิตเนี่ยเก็บไว้มากเข้ามาเข้าแล้วนี่เนี่ย โอ้ยรถยนต์โซลอย37 ล้านนี่มันสบายโพด เซ็นเช็ค5 นาทีไม่ถึง5ด้วยซ้ำ รถมาจอดหน้าบ้านแล้ว นี่คือทางสวรรค์ทางนิพพาน เขาทำไปเขาก็แกะเขาก็สลักไป หินก็ภูเขาทั้งลูกอย่างเงี้ย เจาะเข้าไปเลย ทำอยู่กี่ปี200 ปีโอ้ เราสร้าง บ้านสร้างเมืองมานี่ อย่างที่กรุงรัตนโกสินทร์เราเนี่ย กรุงเทพเนี่ย กี่ร้อยปีรอสอเท่าไหร่ รอสอ200ใช่ไหม
325 ครับ
300แล้วเท่าไหร่
25 200
200อันนั้นเขาทำ600 ปี ตั้งแต่พ.ศ. 2000ตั้งแต่พ.ศ. 1200 1200แล้วก็มา 2000 กว่าจะจบ กว่าจะเสร็จ วันนี้ตายไปคนนี้ทำต่อวันนี้ตายไปคนนี้ทำต่อ เสร็จเป็นอาโรราอาจันตา เราก็ทำต่อเพราะเราก็ทำต่อได้ สร้างพลังจิตนี้ให้มากขึ้น หลวงพ่อเทศคราวนี้ทุกคน ตกหนองอ้อหมดแล้ว ในที่สุดถึงที่สุดคือเราทำพลังจิตไม่พอ หาเงินไม่พอ หาเงินพอเมื่อไหร่ก็สำเร็จเป็นนางวิสาขา ผู้หญิงก็ สวยที่สุดในโลก ผู้ชายก็หล่อที่สุดในโลก เอาไง เพราะอะไรเพราะว่า พอมีเงินแล้วมันก็หล่อ พอมีเงินแล้วมันก็สวยอ่ะ ถ้าไม่มีเงินแล้วก็ คนจีนเขาว่า ไอ้สิงโต ที่มันตั้งอยู่ที่หน้าบ้านเนี่ย ตัวมันเท่านี้ตัวเท่านี้ แต่ว่า เศรษฐีเขามาถึงโอ้โหเนี่ยตัวเท่าไห ตัวเท่านี้ไม่ใช่เท่าตัวจริงๆมันตัวเท่านี้ แต่ว่าตัวเท่าไหเท่านี้ พอเศรษฐีเขาว่าคนอื่นว่าตามหมด ถ้าคนที่ไม่เป็นเศรษฐีว่าตัวโตเท่าไหเนี่ยเล็ก เล็กเท่าหนูเนี่ย ก็ยังไม่มีใครสนใจ เพราะฉะนั้นถ้าคนที่มีพลังจิตเยอะๆ สามารถที่จะ ใช้เวลา ทำให้จิตของเรา เป็นสมาธิ สะสมพลังจิตได้ตามสมควรแล้ว ก็เรียกว่า เป็นคนที่ หล่อที่สุด เป็นคนที่สวยที่สุด ไปไหนใครก็ ยกย่องสรรเสริญ เพราะฉะนั้น ไม่มีอะไรไปที่อินเดียนี่ได้มาเท่านี้ เอามาให้ว่า ใครอยากจะรวยก็ได้ อันนี้พุทโธไม่ใช่ยากอะไร เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน มันยากมากก็เราอายุเท่าไหร่นี่เท่านั้น วันหนึ่งก็นึกแค่ได้เท่าอายุเรา ก็พอแล้ว เราอายุ50นึก10 วันก็ได้500แล้ว100 วันก็ได้5,000ละปีหนึ่งมี300 วัน ก็ได้เป็นหมื่นนะเท่าอายุเนี่ยได้เป็นหมื่นแล้ว แต่ทีนี้เวลานี้เราไม่ได้สักแดงเลย ไม่รู้จะว่าไงไม่ได้สักแดงเลย <laughs> ยิ่งจนเรื่อยไป หลวงพ่อบอกแล้ววันนี้จะ เทศให้โยมรวยให้หมดเหมือนนั้นไม่อยากให้โยม จนนะอยากให้โยมรวยให้หมด รวย เนี่ยทำอย่างนี้แล้วมันก็รวยมันรวยภายในแล้วมันก็รวยภายนอกมันก็ อย่างนางวิสาขาอย่างนี้มันก็รวยภายใน ในที่สุดก็รวยภายนอก มาทำมา500,000 ปี ในคัมภีร์ท่านแสดงไว้ว่านางวิสาขาเนี่ยทำสมาธิมา500,000 ปี แล้วมาเป็นชาตินี้ว่าสวยที่สุดในโลก เขาเรียกว่าสวย5 ประการด้วยเบญจกัลยาณี ผมนี่ไม่ต้องหวีมันจะเรียบอยู่ตลอด แล้วสีดำแก่เท่าไรก็ยังดำฟันที่ว่าทันตะกัลยาณัง ฟันเนี่ยไม่มีหลุด แล้วไม่ต้องสียาสีฟันมันจะเหลี่ยมวับวับอยู่ตลอด นี่ก็เรียกว่าสวยที่สอง สวยที่สามนี่อธิกริยานัง กระดูกมันจะไม่ออกมาโปนมาอย่างเงี้ยมีเนื้อหุ้มหมด แขนก็เหมือนอย่างกับ ต้นกล้วยมันจะ กลม ไม่มีเส้นไม่มีกระดูกให้เห็น ก็เรียกว่าอธิกริยานัง วยกริยานัง อายุ120 ปีนะเหมือนกับคนอายุ18 ปี นี่ก็เรียกว่าวยกัลยาณัง เวลามีท้องท้องก็ไม่โต เหมือนกันกับคนอื่น หมายความจะ มีส่วนทรง อันนี้ก็เรียกว่ามีได้เฉพาะบุคคลผู้มีบุญว่างั้นเถอะ มีบุญขนาดไหนแม่ของ พระพุทธเจ้า เขาเรียกว่าพุทธมารดา พุทธมารดาเนี่ยเขาจะอยู่ที่เมือง เทวทหะ พระพุทธเจ้าเนี่ยจะอยู่ที่เมืองกบิลพัส ทีนี้ วันนั้นเขาเอาคนไปสู่ขอให้มาเป็นพระมเหสีของพระเจ้าสุโธทนะ เขาก็ให้พราหมณ์เนี่ย คนดูชะตาราศีนี่เก่งนะ8 คน เรียกว่า specialist ไอ้พราหมณ์8 คนนี่ specialist ภาษาอังกฤษเขาว่ามีความชำนาญเฉพาะทาง แล้วก็ให้ ไปดูซิว่า ผู้หญิงคนนี้มันจะ สมบูรณ์บริบูรณ์ไหม พอไปถึงไปนั่ง เขาเอาข้าวมาให้กินนะเขาเอาข้าวมาต้อนรับ ผู้หญิงคนนั้นที่จะเป็นพระมเหสี พระเจ้าสุโธทนะ ยกสำรับมาแล้วก็ดูเมื่อเลยทีนี้น้ำพูด ทีนี้เขาก็เข้ามาจับมาถึงจะใส่หูเลยไม่ใส่ปากหรอก แล้วคนนี้ก็ใส่จมูกเขาก็ดูกันอ้าวทำไมอ่ะ อ้าวเพิ่งจะรู้สึกตัวเดี๋ยวนี้ ต้องลูบหน้าลูบตาแล้วมากินข้าวใหม่ อันนี้เขาเขียนไว้ในบาลีเขาเขียนไว้อย่างนั้น มาเล่าให้โยมฟังสวัสดี